บึงแบ็ควอเตอร์ ไป โอ้กล่องหนึ่งอยู่ใต้ดินนะ ไกลไปนะ โอ้โหเครื่องนี้ล็อกด้วย เครื่องโอเคเครื่องบนก็ล็อกครับ โอเคเครื่องนี้ไม่ล็อก ปั่นเลย ไปเอาของกันดีกว่า อุ้ย ซาดาโกะครับ ซาดาโกะซาดาโกะ จ้าเอ๋ ขอดีกว่านี้ได้ไหม อ๋อ อันนี้คือดีแล้วหรือหืม ทำไมออกแต่สีขาวอะ อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราเอานี้ไปปั่นครับ แล้วเราค่อยเอานี้ทิ้งไว้นี่แหละ โอเคเครื่องนู้นนะ เริ่มหลอนแล้วเนี่ยเพื่อน โอเคมาละไป วาร์ปไปเครื่องไหน อุ้ย ติดปอดกำบัง โอ้โหแล้วสุ่มแล้วออกมาเล่นครั้งแรกแล้วสุ่มได้แบบ สุ่มได้เฮี้ยจัดเลยอะ โอ้โหสุ่มได้ปอดกำบัง จะรั่ว สุ่มได้ปอดกำบัง โอ้โหเหลือเชื่อครับ ขอไปถ้ามีเสียงหมาเข้านะครับ ผมว่าน่าจะเข้าแหละ โอเควาร์ปละ ขอบคุณครับ โอเคเครื่องนี้เสร็จแล้วเราปั่นเครื่องบนเลยแล้วกัน กลับไปเอาของแป๊บครับ ยูฮู เฮ้ยเราปั่นเครื่องนี้ดีกว่า แยกโซนไปครับ อืมไปเครื่องนู้นอีกละ <laughs> ไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาเทปไปใส่ก่อนครับ เดี๋ยวคำศัพท์มันจะติดตัวนานเกินไปนะ ใจเย็นนะพี่เอ๋ย ปั่นทั้งหมดดีกว่า สวย อาดัมชุดเท่แท้อ้าย แล้วโดดแรงมาเลย โอ้โหเรียบร้อย โดดแรงปุ๊บ killer มันรู้เลยแล้วผมไปเลย โอเคแล้วตามผมครับแล้วมัน warp มาแน่ เอ้าไม่เว้ยกลับไปอุ้มเหรอ เขากลับไปอุ้มครับ อืม โหแล้วแล้วที่วิ่งมาเมื่อกี้ไม่มีคนรอฮิวเพื่อนหรือว่าน่าจะฮิวไม่ทันครับ โอเคเราฮิวตัวเองก่อน โอเคมีคนช่วย เฮ้ยมาจริงมาจริงมาจริง ไปละ โอเค หาของสักครู่นะ เฮ้ยกุญแจสวยครับ เฮ้ยกล่อง แจเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอา เราลื้อหมดแล้วเหรอ อ๋อ เดี๋ยวผมปั่นเองเดี๋ยวผมปั่นเอง โอ้ เออ ทำดี ผมอัด เอ้า อ๋อผมติดเทปอยู่เหรอ อ๋อต้องไปใส่เทปก่อนผม <laughs> ผมใช้กล่องไม่ได้ บ้าเอ้ย ไอ้ผมก็ลืมคิด ใส่เทปนี้ไม่ได้เหรอ ไอ้ ปิดได้เหรอ อ๋อ เพิ่งรู้แล้วเนี่ยเอาจริง โอเคใส่ม้วนป่ะ ตอนนี้เราใช้กล่องได้แล้วครับ มีไม้ตรงนี้ยังไม่ได้เล่นไปนะครับฉะนั้นเราจะ กลับไปย้ำเครื่องเดิมนะ โอ้โหแล้วไปเลยครับพี่อดัมฟรานซิส ไม้ตรงนี้ใช้ไปแล้ว อ้าว ตกใจนึก นึกว่าจะไซไซก้อยมาเมื่อกี้ ต้องอัดเครื่องเลย โบ๊ะโอเค สวยครับพี่ ผมว่าเราเอา ไม่ไล่เหรอ กลับมาแล้วครับเครื่องนี้ กลับมาเว้ย มาและจู้ เต็บเข้าตู้ <laughs> โอเคเปิดเลยไอ้ เหลือใคร เอ้า ยังไงพี่ลาล่า ลาล่ายังไง คุณชุนากรโอเค สวยงามครับ แต้มบวกหนึ่งนะเราได้นี้มาแล้วโอเคจบเกมแล้วก็ จี จี ไปครับ ก็ขอบใจ จี จี ไป โอเคครับผมสำหรับเนี่ยคาสันก็ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ